も幸もいかないだらけ。
สวัสดีค่ะทุกคนในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกม Among Us กันนะคะ ก็ถ้าทุกคนพร้อมที่จะดูแล้วนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย นี่ เดี๋ยวเรามาเล่นเกม Among Us นะคะ ในวันนี้เราจะมาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้เป็นฆาตกรหรือเปล่านะคะก็ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็เข้าแมปกันเลย โอเค โอ้เราได้สีนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงขอเปลี่ยนสีก่อนสีม่วงนะคะ เพราะว่าเราชอบสีม่วง โอเคค่ะ ได้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอรอนะคะ รอรอรอก่อน รอก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าเราจะได้เป็นฆาตกรหรือเปล่านะคะ เราอยากเป็นฆาตกรมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ค่อยได้เป็นนั่นเอง เย้ ไม่ได้เป็นอ่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นเป็น crewmate กันนะคะ เราอยากจะรู้แล้วว่าใครจะมาเป็นคนที่ฆ่าเรานะคะ อ่า หนูเราจะไม่อยู่ใกล้ เราจะไม่อยู่ใกล้สีเขียวเด็ดขาด สีแดงด้วย ไม่น่า ไม่น่าไว้วางใจ ไม่น่าไว้วางใจจริงๆ เฮ้ย ไม่เอานะว่าอย่ามายุ่งกับฉันเลย ทุกคนคะ ตอนนี้ก็สีเหลืองก็ไม่น่าไว้วางใจเหมือนกัน เฮ้ย อย่าอย่า เฮ้ย เฮ้ย มันเข้ามาอยู่กับเราอ่ะ เห็นไหมทุกคน ไอ้ฆาตกร เฮ้ย ไม่มีใครเห็นศพฉันหรอ เฮ้อทุกคน สีแดง ไม่เล่นแล้ว ไป ไปห้องอื่นดีกว่า ไปห้องอื่นดีกว่า ไม่เอา รีบ รีบเกมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าห้องต่อไปเราจะได้เป็นฆาตกรหรือเปล่านะคะ กดเข้าไป อันนี้เก้าคนเองเหรอเนี่ย อันนี้เป็นสีม่วง เราจะไม่เอาสีม่วงแล้ว เราจะเปลี่ยนสีอื่น เปลี่ยน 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 เปลี่ยนกัน ขาเป็นสีนี้นะคะ นี่ อ่า เป็น อ่า ไม่ได้เปลี่ยนเลย โอเคค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ เราตาหน้าก็ได้ เรามาดูกันนะคะ ว่าตานี้เราจะได้เป็นฆาตกรหรือเปล่า เราจะเรียกสีนั้นเลยนะ อืม ทำไมนานจังเลย อ๋อ นี่ไงมาแล้ว ไม่ได้เป็นอีกแล้ว เออเฮ้อ เดี๋ยวห้องนี้ ไปให้ไกลเลย ไปให้ไกลจากสายตาผู้คน เราไม่อยากตายอ่ะ <laughs> เราอยากเป็นฆาตกร เราอยากฆ่า ฉันอยากฆ่า โอเคค่ะ ไม่เป็นไร โอ้ไม่นะ ได้ปีนด้วยเป็นลิงแล้วเนี่ย ทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าทุกคนคะมันมันกลายเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ โอเคค่ะงั้นเรามาเล่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนรอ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  รอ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  โอเค อ่าทุกคนคะงั้นคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย